วันนี้วันที่ 7 ตุลาคม พ.ศ. 2066 โอ้ย นางไอ้คนนำละกู ดู ดอกอ่อนๆ นางมาอยู่ นางมาอยู่ได้ไง เนี่ย เฮ้ย มาเด้อจะได้เห็ดดอกสม โอ้ย เก็บบ่ทันแม่ นี่ หนึ่งดอก หนึ่งดอก คือบ่แงนขึ้นมาเนี่ยบ่า มีบ่ เดี๋ยวไป เห็น เห็น เห็นแล้ว เห็นละ เห็นละ นี่อีกดอกหนึ่ง อุ้ย นี่ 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 โอ้โห สุดยอด นี่ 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 โอ้ เฮ้ย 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 คนนำมาละกู แม่บ่เห็น มันมืดนะ ผึ้งขาลายหมวกส้มนะคะ นี่ ได้ละ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดขม หูย หมานหมานเพื่อนๆ จ๋า ผึ้ง พ.ศ. 23 ของค่อย สวยเด้ โซ ไป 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 นี่ ดอกหนึ่งเห็ดเการัก ได้อยู่เด้ นี่ เห็ดผึ้งเการัก ได้อยู่ อันนี้เห็ดผึ้งเนย อุ้ย โอ้โห ได้อยู่ ผึ้งเนยเหลืองจ้ะ ที่มันลื่นๆ นะ โอ้ หมานอีกแล้ว หมานตอนค่ำเถอะวะ โห เก็บเหยียบ เหยียบไปละมั้งนี่ โอ้ย ออก เห็ดเริ่มออก <laughs> นี่ โอ้ย ได้พอแกงได้นี่ สุดยอด นี่